GoyNattyDream สลับบ้านนอน
ไนล่าอืออีกแล้ว
พี่นิกกี้รู้ป่ะตั้งแต่ตี้มาถึงที่เนี่ยตี้ยังไม่ทำอะไรเลย นอกจากเช็ดฉี่กับอึไนล่า
เราอยากมี ลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย
เมื่อก่อนอะอยากได้ลูกผู้ชาย
ในนี้ได้ผู้หญิงอ๋อเด็กผู้หญิงไม่ได้เหมือนดรีมทุกคนนะ
ถ้าเป็นเหมือนดรีมอะพี่จะไม่อยากมีลูกผู้หญิงอีกแล้ว
ทำไม
ตลอดไป
มีคนเป่าผมให้
ซาลายิงเกย คือ
ก้อยนัตตี้ดรีมสลับบ้านนอน
วันนี้นะคะเรา3คนจะมาสลับบ้านนอนค่ะ มาแอบดูว่าแต่ละคนใช้ชีวิตยังไงบ้าง
กติกาก็คือเราต้องไปนอนบ้านของเพื่อนอีกคนที่จับฉลากได้เป็นเวลา1คืน
โดยห้ามเอาอะไรติดตัวไปด้วยทั้งนั้น จะรอดไหมไปดูกันเลยค่ะ
ตี้นะคะได้รับภารกิจให้ไปนอนบ้านของคุณก้อยยกอรัชพรค่ะ ซึ่งนางเนี่ยดันเป็นคนที่มีบ้านสองหลัง ดิฉันก็เลยจะต้องไปบ้านทั้งสองหลังเลย ซึ่งบ้านหลังแรกนะคะ เดี๋ยวจะไปบ้านก้อยกับคุณแม่ที่แถวแถววัชรพล เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดคุณแม่ก้อยนะคะ ตี้ก็จะเอาเค้กผลไม้สดเอาไปให้คุณแม่ไป happy birthday นะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไนล่าหลานรักนะคะ กลับไปที่บ้านคุณพ่อนั่นก็คือบ้านพี่นิกกี้นั่นเอง บ้านที่จะนอนวันนี้จริงๆคือบ้านพี่นิกกี้นะคะ ก็คือ เตรียมรับ และคนที่จะไปใช้ชีวิตแทนตี้นะคะ นั่นก็คือน้องดรีมนั่นเอง
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะดรีมกำลังเดินทางไปที่บ้านพี่แมน บ้านพี่แมนอยู่กรุงเทพจริงหรือเปล่า1 ชั่วโมงนะคะ ที่ต้องเดินทางไป เริ่มหิวละ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน
กฎก็คือการสลับบ้านนอนก็คือห้ามเตรียมของอะไรของตัวเองมาเลย มาตัวเปล่าๆนะคะ แล้วก็มาใช้ของของเพื่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าห้องเพื่อนมีอะไรให้ใช้แล้วก็มีอะไรให้กินบ้าง ตอนนี้หิวมาก โอเค see you upstairs
ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังจะถึงบ้านก้อยกับบ้านคุณแม่แล้วค่ะ ซึ่งมัมมี่น่าจะรอเราอยู่ในบ้านนะคะ Happy birthday to you <laughs> มัมมี่ Happy birthday ค่ะ แล้วก็ไม่ได้อยู่แค่มัมมี่ด้วยเพราะมีคุณน้าก้อยด้วยค่ะ ก้อยเขาบอกว่าแม่ไม่ได้ชอบกินของหวานขนาดนั้น หนูก็เลยซื้อเค้กผลไม้มาแทน โอเค นี่คือกล่องผลไม้รวมนะคะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งเป็นลิ้นจี่ควานกับเงาะควาน จริงๆมันก็แปลกเหมือนกันนะแม่เนาะ อยู่ดีๆเรามาเป็นลูกบ้านแม่แทนอย่างเงี้ย แล้วไอ้ก้อยก็ไปอยู่คนเดียว เพราะว่าดีมอยู่คอนโดอะค่ะแม่ ก้อยก็เลยอยู่คนเดียวหรือไม่มีใครอยู่บ้าน
อ่ะ ตอนนี้นะคะเข้ามาอยู่ในห้องของคุณดรีมแล้วนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าหิวมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอนโดดรีมมันมีอะไรให้กินบ้างนะคะ ไปเซ็นเซอร์เอานะคะ เบียร์ค่ะ นี่ก็เบียร์ น่ากลัวมากเป็นผู้หญิงขี้เมามากแม่หรอ มีแค่นี้หรอของกินอ่ะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรให้กูแดกเลย อีเวนในเมื่อไม่มีอะไรกิน เดี๋ยวกินนมก่อนละกัน เพื่อนนะคะ ก็จะได้ไปเจอ คู่รักของเรา ในขณะที่เรา น่ากลัวเหมือนกันนะซีนนี้ซีนผีได้เลยนะเช่นสมมติก้อยถ่ายอยู่แล้วอยู่ดีมีคนโผล่มา
ตอนนี้นะครับเป็นเวลา 5:30 ดีมนัดไว้ 5:30 นะฮะ เพิ่งออกจากบ้าน นะครับ น้องฮักเก๋ารอดีมอยู่ใช่ไหม กิจกรรมที่เตรียมไว้นะครับตีกอล์ฟนะฮะ นี่ แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว เพราะไม่มาสักที มาช้าแถม หิวก็เลยต้องมาเตรียมอาหารให้เขานะครับวันนี้เมนูก็จะเป็นสเต็กเนื้อนะครับแล้วก็จะมี rocket ข้างๆนิดหน่อยนะครับผัดกับเนย
ถึงบ้านพี่แมนแล้วนะคะแสงยังไม่หมดค่ะทุกคนเดี๋ยวลงไปหาพี่แมนกันค่ะ
มาแล้วนะครับ 6:15 นาที
เฮ้ยพี่แมน มันยังมีแสงอยู่รู้ไหมพี่แมนว่าบ้านมันไกลแค่ไหน
มาจากคอนโดดีมนี่กี่นาที
ชั่วโมงหนึ่ง
พูดจริงไหมเนี่ย
วันนี้วันเสาร์
อ๋อรถมันติดรถมันติดว่าไม่สบอารมณ์
ช่องเราอะยังไม่เคยพามาบ้านพี่แมนเลยนะป้านี่เป็นครั้งแรก
ไม่เคย นี่ครั้งแรกเลยครั้งแรกก็สาย
ก็บ้านเธอมันไกลอะ
โอเค
ไหนดูซิว่ามีอะไรให้ทำบ้าง
อย่างแรกที่ดีต้องทำก่อนเลยี่
น
ดึงข้อ20รอบ
อุ้ยฮักเก๋าฮักเก๋าสวัสดี มันใจดีไหม อุ้ย
เฮ้ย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 เฮียเขาไม่พอใจพี่อะ ไม่เอา
เฮ้ย อุ้ยจริงเหรอเขาขี้รำคาญเหรอ
เขาเดินหนีละคือวันนี้นะครับท่านผู้ชม โปรแกรมที่เตรียมไว้เนี่ยล่มสลายหมดเหลือแค่กินข้าวอย่างเดียวกินข้าวแล้วก็
ไหนมันอะไรจะมันไม่ได้ช้าขนาดนั้นเลย
เอางั้นไปดึงข้อเลยเอาไปเรา
อย่าเพิ่งไม่มันดึงข้อไม่เกี่ยว
นี่มาดูในตู้กันดีกว่าว่าเฮ้ยตู้ของเขามีอะไรบ้างอุ้ยถ้าหนูรับพี่สรักป่ะ อันนี้อะไร Thailand Influencer เนี่ยอ่ะตู้นางนะคะก็มีท่าหนูรับแป๊บหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งก่อนอ่ะ อุ้ยการ์ด MD มันคงเป็นแบบมุกมิกกับดรีมอะมุกมิกข้างล่างคือมุกมิกนี่หน้าเหมือนมุกมิกมากแล้วดรีมตอนผมสั้น อะไรของกูวะลงมาตรงนี้มีอุ้ยรูปเฟรนช์ฟรายของเรานะคะแล้วดิ อุ้ย ฉันเจอของดี ซารังกโย
ยายก้อยห้องนอนแกจะโดนฉันยึดวันนี้แล้วมันโชคดีของตี้จริงๆที่ได้นอนบ้านหลังนี้ว้า แล้วตี้ก็ยังไม่ได้อาบน้ำด้วยไอ้ก้อย ขออนุญาตนอนที่นี่เลยได้ปะวะอยากนอนอะ ฮัลโหล
จะอยู่บนเตียงฉันเหรอ
ฉันนอนอยู่บนเตียงแกสบายมากเลยแกได้นอนไปยังอะ
ฉันนอนเล่นแต่ว่าฉันยังไม่ได้นอนแบบข้ามคืนเลย
เพื่อนรักเตียงมึงสนอนสบายมากเลยว่ะกูอะกะว่ากูจะนอนอยู่ที่เนี่ยแหละกูจะไม่ไปไหนละ
มึงแต่ขนตามึงสะพรึงมากอะ
ใช่กูไปทำงานมา
เป็นการสลับบ้านนอนได้น่าสะพรึงมากลูกสาวกูอยู่ไหนเนี่ย
ลูกสาวอยู่ข้างล่างอยู่กับคุณยายเพราะว่ากูจะชวนมันขึ้นมาแล้วมันไม่ขึ้น
มึงก็เลยทิ้งลูกกูไว้เลย ข้างล่างเหี้ยจริงๆ
ไม่อยากอยู่กับกูอะก้อย
เพราะมึงมันเป็นน้าที่ดุไง
บ้านแม่มึงของกินเยอะมากเลยวะ
ใช่อีเดวก็คือบ้านที่แห้งแล้ง ได้เคโทษนะกูไปหาอะไรกินก่อนกูหิว
เออใช่
หุยอะไรอะ
โฮเตนี่คือของดีมากโอเคป่ะเออนี่สั่งมาแบบแพงเลยนะเนี่ย
จริงปะ อย่าบอกว่าแกะนะเพราะกินแกะไม่เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อ
อุ๊ยวันนี้หรือจะแบบ
กุ้งดอง
หรือเราจะแบบ ชนไหม
แค่พี่ไปอยู่กับดีมที่อิตาลีแล้วดีมเมาพี่ก็เหนื่อยละ
สวัสดีค่ะโซเฟียสวัสดี
เองเจล
กูอยากมี
พอละโอเคป่ะนี่นะครับ กุ้งดองโฮตาเตะดองแซลมอนดองไข่ดองนะครับตอนนี้เตรียมไว้หมดแล้ว
พี่อยากกินมะม่วง
มีร้านให้กินหลายร้านอยู่เหมือนกันนะอยากกินก๋วยเตี๋ยว ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวคนเดียวเดี๋ยวก็จะโทรหามีนเผื่อมีนว่างมีนควรจะมาหาก้อยทุกคนได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วสั่งเส้นเล็กหมูตุ๋นไปน่ากินมากในระหว่างที่กินไปด้วยเราจะโทรหามีนพีไปด้วย มีนพี่ก้อยเองมีนกูเหงามากเลยอะมึงว่างไหมทำไรอะแวะมาหากูหน่อยสิ ทุกคนมีคู่หมดเลยมีกูไม่มีคู่อ่ะมามึงว่างดีกว่าว่างกี่โมงอะ 2 ทุ่มตอนนี้ เย็นๆอ่ะโอเคแสดงว่าเดี๋ยวมีนมาหาโอเคได้จ้ะเจอกันนะโทรมานะจ๊ะ ได้จ้ะจุ๊บๆจ้าบ๊ายบาย โอเคเจอกันบนห้องนะจ๊ะ
เสร็จแล้วหนึ่งชิ้นนะจ๊ะเรามาดูกันว่าฝีมือคุณแมนนิ่งนี่จะเป็นยังไง เฮ้ย looking good นะเหมือนเสือร้องไห้เลยเหมือนกันเนาะ
อะไร เอาเนื้อกูซาเสือร้องไห้เลยนะดีม
<laughs>
รู้สึกเยอะเลยเออนี่ซะหน่อยซะหน่อย
นี่
ชวบ นี่
อุ้ยน่ากินนะพี่แมนเนี่ย
โอเคพอยก โอเคแล้วก็มาคั่วๆข้างนอกเย้เสร็จละ นี่นะครับเรียบร้อยครับ
นี่นะคะ พร้อมแล้วค่ะอาหารมื้อเย็นของเราในวันนี้นะคะมีสเต็กเนื้อนะคะซึ่งเป็นแบบเป็นเนื้อเกรด ที่ดีที่สุดนะ <laughs> ที่พี่แมนบอกแล้วก็มีของดองต่างๆที่ดิมกินไม่ค่อยได้นะคะแต่พี่แมนก็ยังเตรียมไว้
ก็ ชิมแรกก่อนเลย
อุ้ยนี่นะคะ
ลองชิมดูก่อน อร่อย
เย็นหมดแล้ว
จริงเหรอ
อะไรพี่แมนอร่อยมันมีติดมันด้วยนิดนึงอ่ะ
จริงเหรอ อ๋อ
ดิมชอบงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทำอะไรกันต่อค่ะ
ได้ละ ได้ละค่ะ เบบี้ โอเคพาหลานสาวเข้าถุงเรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะไป เราถึงบ้านกันแล้วนะคะทุกคน คุณนิกกี้ คุณยังหูฟัง เร็วรับลูกสาวก่อนเร็ว
ไนล่า มานี่มา เล่นเกมอยู่ครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคโอเคตี้อะแทบไม่ได้เอาของอะไรมาเลยเอามาแค่แว่นสายตานะคะเพราะว่า เราจะใช้ของของเพื่อนทั้งหมดอุปกรณ์อาบน้ำทั้งหมดเสื้อผ้าทุกอย่างนะคะตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นบ้านของเขาตี้ก็เลยยังทำตัวไม่ค่อยถูกเดี๋ยวรอดูว่า จะทำอะไรต่อไปนะคะ
ไม่มีอะไรทำอาบน้ำดีกว่าเนาะทั้งวันแล้วโอ้ยนี่ห้องน้ำนะคะโอ้ยคุณดรีมเขาเตรียมชุดไว้ให้นะ นี่นะคะของ PI Party Hello Sunday นี่เป็นเบลนะมีเหมือนกันเลยซักป่ะวะ ก็หอมอยู่โอเคถ่ายเองก็เงียนแล้วทุกคนเนาะ ทุกคน ก็กินสองจานแล้วมันอิ่มมากเลยอะเดี๋ยวมีนมาให้สอนเล่น Nintendo ดีกว่า ไม่ถ่ายแล้วปวดหัวเหมือนกันเนาะ อุ้ยนี่เหรอแม่ลูกสาวอยู่ไหน
ลูกสาวอยู่กับพ่อมึงลูกสาวกูฉี่บนพรมด้วยหลังกลับมาจากถึงบ้านอะ
มึงเอาสเปรย์รีบฉีดแล้ว
โอเคกูต้องทำยังไงนะ
มึงเอาสเปรย์ที่เป็นรูปหมาเป็นสีฟ้าไปฉีดแล้วก็เอากระดาษซับจนกว่ามันจะแห้ง อีพ่อมันไม่ทำหรอกไปทำแล้ว
เดี๋ยวตี้จะต้องไปปฏิบัติภารกิจเพราะแม่มันสั่งมานะคะโอเคค่ะทุกคนลงไปเช็ดฉี่น้องกัน
ไอ้สัส
เรากำลังจะเช็ดฉี่ไนล่ากันนะคะตามคำสั่งแม่มันเนี่ย แฉะเนี่ยไอ้ก้อยบอกว่าพ่อมันไม่ทำหรอกให้ตี้ลงมาทำ
แค่แดทุกคนอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวคุณพิรวิทย์จะมาหาว้ายเฝ้ารอ
โอเค
ที่เราจะต้องทำหลังจากนี้ก็คือออกกำลังกาย
นี่นะคะแมนยู
เฮ้ย พี่ปั่นจักรยานแล้วตี้ก็จะดู Netflix ปกติที่ปั่นอะประมาณ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ย
พูดจริงปะ ขี้โมมาก ดีมากพี่แมนปั่นไปพี่แมน ส่วนฉันก็จะนั่งดูซีรีส์พี่แมนก็บอกว่าชุดมันไม่พอไม่จะให้ค่ะ
ปั่นถึงยัง
กระจอก
สอ speed แล้ววันนี้
ชั่วมากนะคะ ไม่รู้บ้านอื่นเขาทำอะไรกันบ้างนะคะตอนนี้
เออว่ะตี้ทำอะไรอยู่วะ
ที่จะสั่งข้าวผ่านแกร็บมากินเองนะคะแล้วก็จะใจดีสั่งเผื่อพี่นิกกี้ด้วยเล่นเกมเสร็จแล้วเหรอ
ไม่เสร็จเดี๋ยวว่า ออกมาเลย
จริงเหรอ
แพ้เพื่อนหนูเลย
อ๋อ
เดี๋ยวน้องรอนะ
รู้สึกผิดละสิโอเคอะข้าวไนล่าต้องยังไงคะพี่นิกกี้
นี่ครับอุ่นมาแล้วครับเรียบร้อย
แล้วคือไนล่ากินข้าวก็คือ1ชิ้นเหรอ
1ชิ้นครับน้องนี่อันนี้มันไม่ค่อยร้อน
พี่นิกกี้ มันยังเย็นอยู่เลยเนี่ย
ฮะ
มันยังเย็นอยู่เลย
พี่รีบอะขนาดอาหารไนล่าพี่ยังรีบอุ่นเลยอะ
นี่แล้วมันกินได้ไหมเนี่ย
น้องลองชิมดิ พอน้องนี่คือน้องต้องมาใช้ชีวิตเหมือนก้อยฮะ ก้อยชิมอาหารหมาทุกครั้งนะ
จริงเหรอพี่คิดว่าหนูกล้าไหม
เดี๋ยว ไม่กล้าว่ะพี่ว่ายังไงไม่กล้าอะกลัว ไหน แลบลิ้นออกมาดิอ๋อเห็นแล้วละเป็นไง รสชาติ
มันก็รสชาติเหมือนแบบเหมือนตับร่วนๆอะ
อ๋อเหรอ
แล้วพี่นิกกี้เคยกินไหม
ไม่เคยอะ
อ่ะลองซะหน่อยลองซะหน่อย
ไม่กินไม่ลองอะ ก้อยก็ไม่เคยลอง
พี่นิกกี้เวล่าดูพ่อมึงสิ
พ่อเธอสิ
พ่อเธอสิ
อ่า
อีชั่ว
มาแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อย
ใช่ทีนี้หนูก็ต้องให้ขอมือก่อนขอมือในล่าขอมือหน่อยดีๆ โอเค
จะกินละอ่ะ
ไป
โอเค
นี่หนูต้องอยู่กับพี่คืนนึง
คืนนึง
ถึงเช้าเหรอ
ใช่
ลางานรอเลยพี่พวกเนี้ยไม่มี
แต่ก้อยกำชับมาแล้วว่าให้นอนห้องแม่พี่นิกกี้
เพราะอะไร
เราเป็นหญิงเป็นนางเราจะมานอนบ้านผู้ชายโดยห้องเดียวกันได้ไง
ห่วงก้อยทำมันห่วงเตียง
เบบี้ทำอะไรอ่ะ
สวีกับนัตตี้อะไรแป๊บนึง
เปิดกล้องเดี๋ยวนี้ เบบี้ ทำอะไรอ่ะ
มันจะกินเหล้ากันเลยดิ
อุ๊ยอาบน้ำแล้วเหรอ
อุ้ยแล้วอาบน้ำต้องอาบน้ำด้วยเหรอคอนเซ็ปต์รายการอะ
ห้องดีมามันไม่มีอะไรเลย ก็เลยต้องหาอะไรทำก็เลยอาบน้ำ
อ้าวแล้วนัตตี้ต้องอาบน้ำไหมเนี่ย
นัตตี้ไม่ต้องอาบหรอกนอนไปเลยอย่างเงี้ย
เขารักความสะอาดไม่งั้นผมไม่ให้ขึ้นเตียงนะ
อะไรนัตตี้ไม่ต้องนอนห้องเดียวกับเธอ
เปิดเพลงแล้วก็เต้นกับนัตตี้ในห้องสองคน
เพลงอะไรอ่ะแล้วลูกล่ะไม่ให้อาหารเหรอลูกอ่ะ
มันก็ต้องอยู่ตามมีตามเกิดสิวะ
อะไรวะ ปกติบอกรักลูกทุกวันน่ะ
เฮ้ยต้องใส่เสื้อในปะเนี่ยใส่ชุดนอนอะ
ไม่ใส่เลยเดี๋ยวค่อยไปใส่ตอนมีนมา
เอ้ารอเฮียอะไรก็ไปใส่เสื้อในสิ แปลกคนชอบแต่งตัวโป๊ไปบ้านผู้ชายไม่ใส่เสื้อในได้ไง
ก็มันไม่มีคนโอเคเดี๋ยวไปใส่เดี๋ยวโทรไปอีกนะเดี๋ยวโทรไปอีก
ไปใส่เสื้อในไป
ตอนนี้นะคะเรามานั่งคูลดาวน์ก่อนที่จะไปอาบน้ำนะคะ
กินอีกแล้ว
เรามาสัมภาษณ์ ว่าที่เจ้าบ่าวดีกว่าขอแต่งงานหรือแต่งงานแล้วอะมันมีอะไรจุดประกายไหม
ก็อายุก็เริ่มเยอะแล้วไงเราก็รู้สึกว่าถึงจุดที่เรารู้สึกว่ามัน แบบอยากสร้างครอบครัวแล้วมีความรับผิดชอบด้วยตัวเองแล้ว
เราอยากมี ลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย
เมื่อก่อนนะอยากได้ลูกผู้ชาย
นี่ได้ผู้หญิงอ๋อเด็กผู้หญิงไม่ได้เหมือนดีมทุกคนนะ
ถ้าเป็นเหมือนดีมพี่จะไม่อยากมีลูกผู้หญิงอีกแล้ว
ทำไม
ตลอดไป
ไม่แต่เราอะมีจุดเชื่อมโยงกันเหมือนแบบสนิทกันเพราะว่าเหมือนเราอยู่คณะเดียวกันด้วย
ก็ไม่มีอะไรจริงๆเพื่อนที่สนิทมากๆของพี่เนี่ยเคยเป็นคนสนิทของดีมแล้วกันเอางี้ดีกว่า เพื่อนดีมแค่นั้นแหละนั่นแหละ
เราก็เลยได้เจอกันบ่อยโน่นนี่นั่น
ไนล่าอืออีกแล้วพี่นิกกี้รู้ป่ะตั้งแต่ตี้มาถึงที่เนี่ยตี้ยังไม่ทำอะไรเลยนอกจากเช็ดฉี่กับอึไนล่า
แล้วก็จะ
อุ้ยอ๋ออึมันแห้งมัน
มันแห้งเดี๋ยวพี่เอาไปทิ้งให้แต่น้องนัตตี้ต้องแค่ซับๆนะหนูเช็ดอย่างนั้นแล้วขี้เต็มพรมมาสิคะ นัตตี้
ไม่พี่นิกกี้
แม่หนูถูอย่างนั้นขี้เต็มพรมบ้านกูสิ
แห้ง
อ๋อโอเคโอเค
อีก้อยมึงแอบดูกูกับพี่นิกกี้เหรอ
ใช่เนี่ยกล้องหมุนมา
นี่กล้องหมุนมา
พอจะไปอิตาลีนะติดกล้องมุมนี้มุมนู้นมุมนั้น password มันก็ดูได้คนเดียว
จริงเหรอพี่ดูไม่ได้เหรอ
นัตตี้รู้จักมันน้อยไป
อีก้อยโอเคค่ะพี่นิกกี้ระหว่างรออาหารเรามาเนี่ยที่จะขึ้นไปอาบน้ำก่อน
ได้ตามสบายให้พี่ไปส่งไหมล่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวน้องไปเองน้องรู้ทาง
ไม่ไว้ใจกันไง คุณนัตตี้
ก่อนอื่นที่จะทำการหาชุดนอนก่อนนะคะ เย้ ในที่สุดก็เจอแล้วค่ะ ชุดนอนของคุณอรัชนะคะ นี่เป็นชุดนอนที่พวกเรามีเหมือนกันทุกคนเลย ทุกคนคะ ตี้เจอ item ที่เหมือนของตี้เลย อุ้ยอันนี้คือ Skinsista นะคะ Brightening Booster แล้วก็ Skinsista นะคะ Brightening Ampoule มีเหมือนกันเลย หวานแล้วค่ะ
ห้องนี้เหรออุ้ย
เชิญครับเชิญครับ
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ไม่เคยเข้ามาเลยอ่ะ นี่เหรอ
ดีมเป็นผู้หญิงคนแรกเลยนะเนี่ยที่เข้าห้องนอนพี่ได้เนี่ย
อุ้ยตอแหลสุดๆเลยอุ้ยนี่ชุดตี้เหรอ
<laughs> ดูดิ กินตู้พี่ไปเยอะเหมือนกันนะจริงๆแล้ว
เออ เยอะเหมือนกันนะผ้าขนหนูอ่ะ จะให้อาบน้ำโดยที่ไม่มีผ้าขนหนูหรือไง
โอ้ยนี่
เขา
โดนจริง
ทุกคน
โดนจริง
ทุกคน ทุกคนเราโดนปั๊บ ผ้าใส่ นี่นะคะผ้าขนหนูอยากจะใช้สกินแคร์ของนัตตี้ไหนอันไหนคือโต๊ะอู้นู่นหรือเปล่า
เอออันนี้ของตี้
นี่เหรอ
คืออะไรอ่ะเห็นตี้เอามาวางอยู่
เธออยากรู้ละสิว่ามันคืออะไร นี่ก็คือ Skinsista Radiance Brightening Booster แล้วก็ Ampoule
นี่นะคะคือสกินแคร์2ตัวที่ก้อยกับตี้บังเอิญมีเหมือนกันเลย ตัวแรกนะคะคือ Skinsista Radiance Brightening Booster ค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะคือ Skinsista Radiance Brightening Ampoule นะคะ ตัว Ampoule ก็คล้ายๆกับเซรั่มเข้มข้นนั่นแหละ ซึ่ง 2 ตัวนี้ค่ะทุกคน มันจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเรากระจ่างใสขึ้น พวกจุดด่างดำนี่ก็คือจะลดลงทันทีเลย 79% นะคะ ตี้ลองใช้มาแล้ว 7 วันก็คือ work มากๆนะคะ วิธีการทำงานของเขานะคะ ก็คือเขาจะเข้าไปยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีของผิวเรา แล้วก็ไปเร่งกระบวนการผลัดเซลล์ของผิวเราให้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ก็ทำให้หน้าของเรากระจ่างใสขึ้นนั่นเองค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้ เพราะก้อยก็เป็นคนผิวแพ้ค่อนข้างง่ายเหมือนกัน ปราศจากสารกันเสียน้ำหอมแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำมันนะคะ แล้วก็ไม่มีการทดลองกับสัตว์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าลองใช้แล้ว กระจ่างใสขึ้นมาก
อันนี้นะคะหาซื้อได้ที่Watsons Shopee Lazada ค่ะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ ตัวนี้นะคะ Skinsista Radiance Ampoule ราคา 590 บาท ก็คือมี 7 ชิ้นแบบนี้ ส่วนตัวนี้นะคะ Skinsista Radiance Booster ตัวนี้ 490 บาท ตัวนี้ 15 ml นะคะ โอเคค่ะทุกคน ทำไมเราต้องมา นอนบ้านคนอื่นด้วยเนี่ย
ดีม
โอเค
ไม่พอใจ
ไม่บ้านพี่เมย์นะโอ๊ย
ไม่พอใจใช่ไหม
อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เราจะเริ่มทาสกินแคร์ค่ะ เราจะมาเริ่มทาด้วย Skinsista กันนะคะ ใช้แอมพูก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย booster ค่ะ มาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกคือเราต้องดีดตรงหัวบนหลอดตรงนี้ก่อน เพื่อจะได้ไม่ให้แอมพูนะคะ ค้างอยู่ข้างบนหัวหลอด
เราก็เสียบพลาสติกลงไปบนฝาแบบนี้ กดให้มันดังกึกหักตรงปลายเนี่ยออก ตึ้งหักง่ายมาก ก็ทาไปที่หน้านะคะ
มาตัวที่2นะคะ booster นี่นะคะ ข้อแรกเลยเราก็คือเปิดฝาเสร็จปุ๊บเรากดที่หัวให้สุด1ครั้งเพื่อที่ว่าเผื่อมีน้ำเนี่ยคาอยู่ในหลอดมันจะได้ออกเสร็จปุ๊บเรากดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ นี่นะคะเพื่อให้มันเต็มเต็มหลอดแบบนี้ ของ booster ดูค่ะ บางเบามากนี่นะคะเพื่อความกระจ่างใสแล้วก็ลดจุดด่างดำนะจ๊ะ นี่แหละค่ะก็คือ2ขั้นตอนคุณพิรวิทย์มาเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราสวยสวยรับเขาเขาจะตกใจปะที่รักไปที่สุดเราก็ได้เจอกันที่รักมึงโพสทำไมก่อน <laughs> ที่รักเช
ยืนรอแล้วเพิ่งเสร็จงาน
ิญกาย
นี่หนุ่มสาวอยู่กัน2 ต่อ 2แต่งหญิงมา
เหี้ยอะไรล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิด
โอปป้ามีน เดินมาแล้วเหรอทุกคนก็ขอพูดให้ฟังนะมีนเนี่ยเวลามีนเนี่ยมันนะมันกระเทยมากเลยนะ เวลามันจะกระเทยวิเราก็จะดูมีนล้างหน้ากันค่ะทุกคนวันนี้คุณไปทำอะไรมาคะ
ถ่าย YouTube ของคนอื่นผมทำรายการของเขาชื่อว่า Main Style แต่งตัว
เกี่ยวกับบอลเหรออ๋อแต่งตัว
พาพวกแบบคนกีฬามาแต่งตัวอะไรเงี้ย
ทุกคนรู้ไหมก้อยอ่ะเจอมีนนะเราเจอมีนเราเจอกันครั้งแรกที่ไหนวะหรือไม่ใช่วะ
ไม่รู้แต่ว่าที่แบบไอ้นี่ด้วยกันคือเปรี้ยวปาก
เปรี้ยวปากรีวิวว่า
พอได้ครับผมพอได้ครับ ไม่พอได้พอแล้ว พอเถอะครับผม
ยาวนานนะเอาจริงๆถ้าทับเป็นปีอ่ะ
โอ้โห
โหนาน
ประมาณนั้นนะ 4-5 ปี
4-5 ปีว้ายถ้าเราคบกันถือว่าเราคบกันมา 4-5 ปีแล้วนะ
ถ้าเราคบกันป่านนี้เราก็คงไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกพี่เราคงแบบแยกย้ายกันไปเติบโตที่อื่น
เหี้ยมาก กูจะคบกับมึงไม่ได้เลยเหรอกูมันไม่น่ารักเหรอ
เดี๋ยวนี้ก็อาจจะน่ารักแต่สมัยก่อนตอนที่ผมรู้จักพี่
เล่นอะไรวะอี Nintendo Switch เนี่ยกูไม่เคยเล่นเลยสอนกูเล่นหน่อยสิ
ได้ดิ
มันสนุกปะ
ที่สุด
หรอ
ได้เรามาแข่งกัน
จัดไป Nintendo Switch ค่ะ
จัดไป อ้าวไหนว่าจะเป่าผม
วิที่รักเป่าผมก่อน
พี่ไปเป่าผมแล้วผมไปล้างหน้า
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวค่อยมา Nintendo Switch
มึงเอา งี้ให้ได้ซีนหน่อยเร็ว
ไป
มี <laughs> คนเป่าผมให้
นะ
เออ
โอ๊ย
เป่ากู
อ๋อ
อุ้ย มึงลองเป็นซีนสวีทสิฉันกูจะใส่ร้องเพลงซาลายิงเกยอ คือ อ้าว โอเคทุกคนไปเล่น Nintendo Switch ดีกว่า
คุณณฉัตรอาหารมาแล้ว
มาแล้วเนาะ
เชิญมากินข้าวจ้ะ
ได้จ้ะตกลงนอนห้องไหนน้องวันนี้ นอนห้องไหน
มองแม่ไหม
อะไรทำคอนเทนต์สลับบ้านนี่ ใช่ไหมหนูมาบ้านพี่หนูก็ต้องนอนห้องพี่เพราะว่าค่าไฟแพงนะ หนูมานอนห้องแม่พี่อ่ะพี่ก็ต้องเสียแอร์เพิ่มนะถูกไหมล่ะ
หนูจ่ายค่าไฟพี่
มันไม่เกี่ยวกับหนูจ่ายหนูจ่ายมันเหมือนแบบ หนูไม่ให้เกียรติพี่อ่ะ ที่ตอนพี่เกิดที่นี่ขั้วโลกแล้วประเพณีเขาก็คือแบบว่าต้องนอนกับเจ้าของบ้าน เอาจริงไป search สิสมัยก่อน
คุณไม่ได้เกิดนครราชสีมาเหรอ
นครศรีธรรมราช
นั่นแหละ
นครราชสีมามันโคราชน้อง
สมัยก่อนก่อนจะคบก้อยคุณนิกกี้ณฉัตร
ครับผม
แสบเจ้าชู้เบอร์ไหน
หนักเลย
คุณคิดว่าคุณเปลี่ยนไปแล้วไหมปีศาจตัวนั้นยังอยู่ไหม
ปีศาจมันอยู่ในตัวของทุกคน
ตอนที่อยู่กับก้อยเนี่ยปีศาจเคยสะลึมสะลือบ้างไหม
ไม่เคยเลย
คุณมีนจะเล่นละ
อันนี้คือเกมแบบปั่นๆตลกตลกไม่มีอะไรคือรอแป๊บนึง
ไม่เคยคิดจะบอกเลย
อ่ะกดแล้วกด
คุณวันมึงเล่น Nintendo Switch ด้วยกันเหรอ
นี่เห็นไหมใช่ใช่
เฮ้ยมึงกูถูกทางละ
เอา
แต่มึงเสร็จไปก่อนแล้วเหรอ
อ่อนให้อ่อนให้
อุ้ยโอเคสนุกดีเหมือนกันนะ
มันจะมีท่าแล้วให้เราทำตามไหมพี่ โอเคค้างไว้แค่นั้นก็ชนะ
คือคนแพ้แล้วเหรอ
ผมแพ้
เราลองร้องเพลงด้วยกันไหม
เอาดิ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราจะร้องเพลงด้วยกันนะคะ จะไปเป็นดาวโดดเด่น
เอ้า
มึงเป็น ad-lib ไงมึงเป็นอันที่สอนเข้ามา ใช่
โอเค
จะไปเป็นดาวโดดเด่น จุดเส้นทาง
เอามา
จะไปเป็นดาวโดดเด่น กูรู้ละมึงร้องละ
จะไปเป็นดาวโดดเด่น
จุดสีตาจ้องมองไปไม่คว้าเอามา
ชมตัวฉัน
จะไปให้ถึงปลายทาง
เป็นของ เลย ผมว่า อย่าพยายามสวัสดีนะสวัสดีนะ
โอเคค่ะทุกคนเราจะปล่อยมินกลับไปแล้วเพราะว่านี่มินเสียสละเวลามาให้เรานะคะแล้วก็
โอเค
กลับบ้านบ๊าย
บายเจอกันครับ
พีรเวทของเราจะไปแล้วบ๊ายบายนะ
เจอกันครับ
ก็ขึ้นไป survey เตียงมันดีกว่าเอาจริง ถ้ากูเจอแบบผีอ่ะกูจะหนียังไงอ่ะ กูก็ต้องกระโดดอย่างเดียวอ่ะ ทุกคน แม่มินมันนอนได้คนเดียวหรือเปล่า โอ้ยทุกคนค่ะอยู่บนเตียงแล้วค่ะ โอ้ย เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวก้อยก็จะนอนเล่นนี่แหละเล่นมือถือไปเรื่อยๆไม่รู้ฝั่งนู้นเป็นไงกันบ้างแต่ก็ไหนๆก็ไหนๆแหละไม่รู้จะต้องทำอะไรแหละไปดูคนอื่นก็แล้วกันถือว่า คืนนี้กูดไนท์ทุกคนนะจ๊ะ
ฉันจะ ยังไม่อาบน้ำอีกเหรอ
ยัง
คือเราจะเล่นเกมอะสิ
Yes
เดี๋ยวนะ นี่3 ทุ่มอยู่เลยเหรอ
ไม่นาฬิกานี้ตายช่างมัน
อ๋อนาฬิกาตาย
ตั้งนานแล้วไม่ได้
โอเคโอเคช่างมัน แต่จริงๆนี่ก็คือ5 ทุ่มแล้วนะคะทุกคน
Yes
พรุ่งนี้เช้าเราจะเจอกันปะ
เตรียมตื่นกี่โมง
มีงานประมาณ10 โมง
ถ้างั้นไม่เจอพี่ออกจากบ้านแบบ8:30แล้วเดี๋ยวพี่สั่งแม่บ้านมาให้อ๋อจะต้องเตรียมอะไรมั่งไงเพื่อ
จริงเหรอข้าวเช้าอย่างนี้ได้เหรอ
จะกินอะไรอ่ะ
American breakfast
American breakfast กระแดกเหมือนกันนะเราอ่ะ บาย
บ๊ายบาย
อย่าทำห้องมีโสโครกล้างเท้าก่อนขึ้นเตียงด้วย
อีกรอบนึงเหรออาบน้ำแล้วก็ต้องล้างอีกเหรอ
ใช่
บายบายค่ะเจ้าของบ้านไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนอนแล้วค่ะทุกคน
ก่อนส่งคุณนัตตี้เข้านอนครับนิดนึงเขาจะได้หลับสบาย
นิดนึง ขวดไหนอร่อยนะขวดไหนอร่อยนะ
แต่อย่าถือสาคนเมานะถ้าแบบว่า หลับยังอะไร
อุ้ยพี่นิกกี้แต่ที่ดมกลิ่นแล้วที่ว่ามันอุ้ยไม่เยอะไปหรอ
ไม่เยอะอร่อย
เปลืองป่ะ
ไม่เป็นไร
อืม อร่อยจริง
ทำไมรักนี่มาชวนกินนะขวด 4,000 นะ
จริงเหรอ
4,000 นะขวดนึงอะ
เดี๋ยวคุณขึ้นมามันหมดแล้วนะรู้ยัง
ก็อาจจะต้องเดินไปถามอะหนูเห็นเหล้าพี่ไหมอะไรเงี้ย
โอเคเดี๋ยวที่ไปนอนพี่นิกกี้จะไปเล่นเกมค่ะ เป็นอะไร เป็นอะไรคุณนิกกี้
เซ็งอะดิเซ็งอะดิ
นี่คือห้องนอนของแม่สาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับห้องนอนคุณแม่ครับ
ขออนุญาตแม่สาวนะคะโอเคนอนห้องนี้ได้เลยใช่ไหม
ได้น้อง
แม่สาวไม่ว่าใช่ไหม
ไม่ว่า
โอเค
อะไรไงไม่เปิดแอร์ไม่อะไรเลย
เปิดแอร์เดี๋ยวเปิดแอร์
ได้น้อง
ไป
เจอกัน
ถึงเวลานอนแล้ว Good night นะคะพี่นิกกี้
ได้น้องพี่
bye
ปุ๊บปิดไฟปิดประตูแล้วเปิดมาเจอพี่งงไหม ปิดไฟปุ๊บโอเคปุ๊บปิดประตูเลย แต่มาเปิดไฟมาเจอพี่แอบอยู่งงไหม
ไม่งงปีศาจในตัวคุณมันกำลังจะตื่นไงเห็นแล้ว
พักตัวเองเว้ยนิกกี้โอเคเจอกันน้อง เจอกันน้องเจอกัน
Bye good night ค่ะพี่นิกกี้โอเคค่ะทุกคนคุณนิกกี้นะชะได้ปล่อยให้เราเข้ามาในห้องนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วภารกิจในการนอนบ้านเพื่อนก้อยนะคะก็คือบ้านพี่นิกกี้เนี่ยก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นก็คืนนี้เป็นคืนที่ดีค่ะ Good night ราตรีสวัสดิ์ฝาก Subscribe ช่องนะคะก้อยนัตตี้ดรีมแล้วก็แฟนเพจ Facebook ก้อยเว้นวรรคนัตตี้เว้นวรรคดรีมด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปนะ Good night ปิดไฟ